หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เบิ่งลุงพลอยู่จ้าเบิ่งลุงพลอยู่ ลุงพลไปบุรีรัมย์จ้าลุงพลไปบุรีรัมย์ เห็นบ่จ้า อวดจ้าอวด เพิ่นไปอั่นบุรีรัมย์จ้า มาอวดจ้า เฮ้ย สู้ๆ เพิ่นไปบุรีรัมย์จ้า สาวทิลีจ้าสาวบุรีเอ่อสาวทิลีคนบุรีรัมย์จ้า อยากอวดจ้าอยากอวดเพิ่นไปเพิ่นไปบุรีรัมย์จ้าเห็นบ่เนี่ย ลุงพลกับป้าแตน งามบ่จ้า เพิ่นไปอั่นมอเตอร์โชว์เหรอ อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ลุงพลป้าแตน แอนสาวทิลีจ้า สู้ๆจ้า <laughs> จ้าสาวทิลีครับ อยากโชว์ค่ะอยากโชว์ เพิ่นไปบุรีรัมย์จ้าพอดีนั่งนั่งเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่นะ ก็เลยอยากโชว์นำจ้า นั่งเบิ่งคลิปอยู่ เออเพิ่นร้องเพลงอยู่จ้าเพิ่นร้องเพลงอยู่ เพิ่นร้องเพลงจ้า อยากไปเด้อยากไปบุรีรัมย์อยากไปอั่น บ้านหยังก็บ้านกกอกล่ะ <laughs> อยากไปบ่พี่น้อง เฮ้เกาะกระแสดังเกาะกระแสดังดังเปรี้ยงเปรี้ยงเลยเด้อคลิปนี้เด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะกำลังใจ คอมเมนต์ที่ที่ส่งมาให้ ส่งเป็นกำลังใจ จังได้ก็สิสู้ต่อจ้ะ สู้สู้สู้ให้ถึงที่สุดเลยจ้ะ สู้จะสู้ สู้จักปีก็สร้างมันสู้จ้ะ สู้จนถึงฝั่งจ้ะสู้จนถึงฝั่ง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่มารับชมคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็ค่ะอยากอวดจ้ะอยากอวดหวัดดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า